สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ FC นครนายกก็ทักทายกันมาทางไกลมาจริง ๆ เลย ไม่น่าเชื่อว่าจะมาจริง ๆ ตอนแรกนึกว่าพูดเล่นเลย <laughs> รอตั้งนาน <laughs> เออขี่รถเก๋งมาโอ้มาเลยครับกินด้วยกัน กินด้วยกันนะครับ <laughs> เนี่ย ผู้หญิง
เป็นคนโสดนี่นะ
<laughs> โสดปะ
น้องสาวผม
โอ้ สาวหน้าตาก็ดีแต่ว่า
เอาวะ
ซื้อตำปลาฝากครับ
น้องสาวผม เอาวะ เป็นน้องสาวมากินตำบักหุ่งไอ้อันจักหน่อย
มาตำหุ้งกันเด้อเห็นได้กันเด้อ
คนโสดอยู่เด้
น้องสาว
น้องสาว
เออโสดอยู่เอาบ่
เออ
ฮะ เอาบ่
เขาต้องการคนมากอยู่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
นะ
ตำปลาแซ่บๆเด้อครับมื้อนี้
ตำปลาเสียบกัน นะ กากหมูแล้วก็ มีของที่ผมชอบก็คือตามที่ขอมาว่าบอกให้ซื้อปลาหมึกมาด้วยแกซื้อมาจริงๆครับปลาหมึกไอ้ปิ้ง
ไปแล้ว
เนี่ยปลาหมึกปิ้งที่เขาปิ้ง
มาไปต่อ
ขายตามงานบุญงานอะไรเนี่ยนะปลาหมึกแผ่นนะ ปลาหมึกแห้งนะว่าง่ายเลยครับ
ได้หมด ได้บ่ได้
นะกินน้ำกัน
เออเดี๋ยวสิไป
ไปไหน
เอาไอ้โคกเข้ามาไอ้โคก
ไปเส้นอุบลรัตน์บ่
มันจักมุ่งเดียวไอ้ว่ามันสิบ่เรียก
แซ่บบ่
ครับ
แซ่บ
นั่นแหละครับ
เอาละครับ
ไปเที่ยวลำปาวบ่ ไปเที่ยวเขื่อนลำปาว
นั่นเป็นแคบหมูครับแคบหมู
อันอย่างไอ้โคกใส่ปลาเอยไข่ปลาสิ
ปากตรงแล้ว
พอที่อันที่พาไปเที่ยวเขื่อน แล้วว่ารถส่วนโตให้น้องสาวเขานั่งกับอันก็ได้
รถเราไปส่ง
แล้วเราจอดในบ้าน ไปเที่ยวเขื่อนลำปาวบ่ไอ้
ฮะ
พาน้องสาวผมไปนะ
เป็นลำเปล่า นั่งรถเก๋งไปหรือครับ
มอไซค์ก็ได้ มันมาแบบลูกทุ่งดิน้องสาวผม
แมนบัว มักสไตล์นั่นเก่าได้แล้วไปมันสองคน
เอาทุกผมเหรอบ่ให้ไปนำบ่
ฮะ ไปได้หมดแล้วเนาะครับ
ตอนซุ่มผมสิขี่รถเก๋งไปผมฮ้อน ไปให้น้องสาวผมนั่งมอไซค์ไปนำ
มา เออนั่งรอให้นะผม
แม่น
บ่ ยังไปที่หลัง
ครับก็มากินน้ำกัน
แซ่บบ่อ้าย
เจ้าเรื่อง
จอดนะครับ
<laughs> หายกล้องพนาเพิ่นว่าครับ
ไอ้กล้องบ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อเอ็มมา
อ่ะ อืม อืม นึกว่าสิว่าอันนึกว่า ตอนที่โทรมาตอนนั้นถึงไสแล้วตอนนั้น
พุ่นแหล้วโคราชพู้นแหล้วพาเขียนมาแม่นครับ
โคราช โอ้ออกจากนครนายกมาผม เอาเป็นอย่างนั้นอันพี่ก็จะเว้าอีสานนั่นพี่เกิดจังหวัดใด
แม่นครับ อยู่นี่แหล้ว
กาฬสินธุ์
บ่อยู่นครนายกนครนายกก็เว้าอีสาน
อ๋อ
เคยไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านจักเทื่อบ่
เรื่องยังก่อนนะ
บ่น้องเอ็มล่องแก่งเว้านะ
น้องเอ็มร่องแก่ง
แม่น
ก็ท่านเคยเตียน ผมมันขั้นเคยไปนครนายกเด้
นี่
นั่นครับ
เดี๋ยวผมเปิดขอโปรโมทนะ
อืม
มีเพจป่ะ
แซ่บ
ผู้ใดอยากคนบ่คนสร้างติดต่อได้เด้อครับเนี่ย
ฝากติดต่อได้
ติดต่อได้ครับ
<laughs>
เป็นหลายอย่าง
แน่นอน
เบื้องนี้เจ้าเคยไปบ่นี่ นี่
โอ้ ฝากโทษ ก็หลายใช่ อ๋อมาหลา
มาเลยครับ
กินด้วยกันหลามา
ว่าครับเป็นกินรถเล่น
<laughs>
เรื่องเห็ดลำโพงของพี่
เหมือนดีเจเนาะ
เก๋เก่า
จอยเกมคล้ายเวิร์ดดิ
อืม
จอยเกม
ปลาเค็ม ผมไปตั้งใจหรอผมน่ะก็ไปเรียนอยู่
กระทะในตำนานอยู่เลยเรากระทะในตำนาน
พี่เอ๋ข้างนอกเลย
ห่างไหมครับ
<laughs> เมื่อไหร่ก็มีคนมาเฮ็ดคอนเทนต์เนี่ย
เอ๊ะ
คอนเทนต์เป็นไง
ใครคนน่ะ
ใช่นี่แหละครับเฮ็ด คอนเทนต์นั่นไง
คอนเทนต์ยังครับ
กระทะเห็นไหม
เสียงกระทะห้าง
<laughs> เขามาจ้างผมอยู่
เอา ลูกพี่เบิร์ดเขาอยู่ไสครับ
ฮะ
ลูกพี่เบิร์ดอยู่ไสครับ
จักเดี๋ยวผมไม่ได้ติดต่อน้องเขาเชื่อเด้ เขามาติดต่อมาโดนนะไหม
ผมคือเอา เขาเห็นมายังต่อไม่ถูกใจหรอกตอนนอนมันคลองแขกว่าแขก เกี่ยงเห็นบ่
ผมไม่ได้บอกว่าจุดกระโพกผมบอกว่าผมไปนอนซื่อ
บ่ ผมนึกว่าเจ้ามีเมียดิไอ้
ฮะ
ผมนึกว่าเจ้ามีเมียดิ
นั่นเดียว
แม่นครับเจ้าคนนครนายกเลย มาเจ้าหลายเด้เป็นผู้สาวผู้เสีย
มี FC หลายอยู่ที่ครับ
แม่นครับ
ก็กินไปกินมาเสียบท้องแล้วมากินช่วงแสดงว่าตำเผ็ดเดี๋ยวเพิ่ง
แม่นครับ เอาเจ้ามากินเพชรแม่นบ่
กินได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็ พริกผสมบ่พริกแกงกับผสมกับมัน พริกดิบบ่เลยเผ็ด
เมื่อกี้แบบเติมน้ำมันเนาะ อยู่ปั๊ม
ใส่เป็นปิ้งใส่ปลาครับเนี่ย
ใคร
ปิ้งไข่ปลาบ่ ปิ้งไข่ปลา
เดี๋ยวนี้อาบน้ำอยู่แต่
ฮะ
เฮียเล่เพิ่นคือแห่งขึ้นสามของน้ำเจ้าคือบ่สร้าง
สั่งไม่ได้หรอกที่ของหน้าผมเนาะ <coughs> หน้าผมไปสั่งไหมว่าสิสั่งแล้ว
เฮียเล่เพิ่นเอาเงินไปสร้างของน้ำแม่นบ่ครับ
ยัง
ไปสร้าง
ก็เงินอันนี้ละเงินถ่ายคลิปนี่ละเพิ่นมาถ่ายคลิปผมเด้
นี่ครับ
เออ ก็ถูก
ผมมาไปโปรโมทได้ยุ่นบ่ครับ
ฮะ
เอาที่ทำไมบอกผ่านกันได้ 3,000
ว่ามันหน่อยโพด3,000มันคุ้มค่าตั๋วแล้วเดี๋ยว
3,000จะมาคารถผมออกให้ ไปโปรโมทลองแกง
ไก่โพดบ่คุ้มครับ3,000อันได้จักหมื่นไข่บ่
นี่ที่พักอยู่นี่ ที่พัก ร้านของ
ไม่รู้ ต้องหาที่พักมันยากผมพักเองก็ได้ ขาดตัวเลย15,000ไป ทั้งค่ารถร่วมทานน้ำมันผมทั้งหมดเลย เดี๋ยวเกี่ยว อยาก เฮ็ดอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ตำปลา ใส่หอดลูกชิ้นพร้อม
มันตามเองเลย
บ่
เออ แซ่บบ่
โอ้โหไปหอดไปผักตบชวาเอานะ
บ่แม่นพักกันจอง
มักกันจอก
ผักเออผักกันจองก็ผักตบชวาอันเดียวกันนั่น
แม่นเด้ มันอันเด้
อ๋อ กินหลายไปได้เหรอกินหลายแสบท้อง ปลาหมึกแห้งนี่เพิ่นปิ้งแล้วบ่ครับเนี่ย
ปิ้งให้แล้วปิ้งให้แล้ว
ครับ ปลาหมึกแห้ง อันนี้มัน ไข่ปลา
เด็กหน่อยคือว่าเจ้าค่อยเสียใจ ในเฟซบุ๊กเจ้าคือว่า แจ้งตำรวจจับมันเนี่ย
มันอยากถ่ายแล้วมันอยากเบิ่งนั่น อ๋อถ่ายลงอินเทอร์เน็ต
แม่นเพจไอ้แม่นเพจเจ้าว่าที่มันคนติดตามเลย200,000ไหม
บ่
เพจแท้ๆคนติดตามเท่าไหร่ครับ
30,000
เอาแล้วคนติดตาม200,000เนี่ยเจ้าได้เงินบ่บัดนี้
ฮะ
อันคนติดตาม200,000น่ะไหม มันมีอยู่เพจหนึ่งที่มันโปรโมทเว็บพนันพร้อมเจ้าโปรโมทพร้อมบ่
บ่ผมบ่เฮ็ดตั้งเที่ยนั่น
แนวผมบ่เฮ็ดจักเทื่อบ่ครับ
นั่นช่องปลอมมั้ง
ช่องปลอม
ผมไม่ได้โปรโมทเว็บพนันเที่ยเด้อ
เว็บพนันบ่ได้โปรโมทจักเทื่อ
อืม
เจ้าบ่กล้าใส่กับประธานห้าง
ฮะ
ประธานห้างไหม
ประธานห้าง
หรือว่าเจ้าอ่อนให้ตอนที่เจ้าสิตีมวยไหมผมก็ไปเบิ่งอยู่ดิ ที่เจ้าสิตีแล้วเจ้าฟันโตไหม
ตอนแรกมันตัวใหญ่
ประธานห้างหน่อยกับเจ้าดิ
ตัวใหญ่กว่าแล้วเนาะครับ
แม่นบ่
แม่นครับ ประธานห้าง <laughs> มันก็ตัวใหญ่อยู่
ไฟฟ้าใส่อยู่ใส่ครับไฟฟ้า
ฮะ
มีตัวมีสายไฟของเพื่อน อันที่กินไข่ไปท่าอยู่หนองอยู่ใส่
ปล่อยเดี๋ยวนี้
น้องซาไหม
นี่เด้ข้างหลังเนี่ย
น้องซาข้างหลังนี่
แม่นครับ
นั่งเฉย
นี่ค่ะ
ที่ไอ้ที่ใจเจ้าไอ้ด่าผู้ใดน่ะไหม
ฮะ
ที่ไอ้ด่าผู้ใดน่ะไหม ที่เคียงกันไหมที่คลิปอะ
เออนั่นล่ะก็อยู่หนองนี่ล่ะ
หน้าบ่ครับ
ว่าลูกสะใภ้น่ะ
ดูสะพายหน้า
ๆอย่านะ
แม่น
ไปนั่งคนเดียวไหมเอาไหม
ไปเดี๋ยวผมไปหาคนหุ้นคนข้ามก่อน เดี๋ยวผมมาหาข้าวนึงไปกดเงิน
ครับ
ไปกดเงินก่อน
อร่อยมากจริง ปลากระเสียบท้องครับกินไปกินมากเลยครับ ต้นอยู่ไว้กินแมลงหมกไข่ปลา ปิ้งไข่ปลา แซ่บนะปลาหมึกแห้งก็แซ่บนะปลาหมึกปิ้งแล้วนะสำคัญ ว่ามันอันนี้ อ้าย เผ็ด